แก่นธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า เป็นคนดีความดีไม่มีวันจืดจาง อยู่ในที่มืดมิดก็สว่าง อยู่ในที่ร้างก็เด่น อยู่กลางแดดร้อนก็เย็น อยู่ในที่ไม่มีใครเห็นก็ยังเป็นคนดี ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็ มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ กลับเข้ามาสู่โหมดปกตินะครับ ช่วงนี้ก็ กลับมาจากต่างจังหวัดแล้วก็ ขออนุญาตนะครับมาทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ชมได้ดูได้สัมผัส ได้ พิจารณากับ วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เช่นเดิมทุกๆวัน นะครับ ไปต่างจังหวัดอาทิตย์กว่านะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ ก็ เหมือนที่ผมเรียนกับพี่น้องนะครับ ก็ได้มีโอกาสไป หาวัตถุมงคลนะครับ โดยเฉพาะมีดเทพสตานะครับ ก็ถือว่าได้มาอย่าง ต่อเนื่องนะครับ เที่ยวนี้ก็ไปได้มา สามสี่เล่มด้วยกัน นะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ นะครับ ก็ขออนุญาตนำของพ่อลุงนะครับ วันนี้ นะครับ ก็สลับ ปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ ของพระคณาจารย์ที่ผมมีโอกาสได้ไปหามานะครับ วันนี้ก็ นำของพ่อลุงนะครับ เป็นมีดขนาดปากกานะครับ ถือว่าเป็นไซส์เล็กๆนะครับ ที่พกพาสะดวกนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ความยาว เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นรูปทรงปากกานะครับ ปากกายาว นะครับ เจ็ด นิ้วรวมด้ามและฝัก เฉพาะใบก็ สี่ นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น มีด เล็กๆนะครับ เหมาะที่จะพกพา เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ก็ ลองเข้ามาพิจารณาดูนะครับ ก็ต้องเรียนกับพี่น้องเหมือนที่ผมย้ำเสมอนะครับ ด้วย พันธสัญญาที่มีต่อตัวเองนะครับ ตั้งปณิธานอันแน่วแน่นะครับ ที่จะ เป็นสื่อกลางในทางในการทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ชมได้ สัมผัสกับธรรมชาติมีดโบราณที่เก่า ดูง่ายนะครับนี่โดยเฉพาะเล่มนี้แหละครับ ความแห้งของไม้นะครับ แห้งมากนะครับน้ำหนักเบา แล้วก็ดูไม่ออกนะครับว่าเป็นไม้อะไร นะครับเพราะว่าแห้งมากๆความซีดของไม้นะครับเก่ามากเลย นะครับฝักก็มี ร่องรอยการแตกลั่นร้าวต่างๆชัดเจนนะครับ นี่ รัดด้วยโลหะปินโตโบราณนะครับด้ามก็ รัดป้องกันไม้แตกนะครับแล้วก็ตรงกันมีดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเล่มที่มีความสมบูรณ์ แน่นมากๆนะครับน่าเก็บอีกเล่มหนึ่ง นะครับโลหะก็เป็นโลหะโบราณโบราณนะครับ เนี่ย เป็นเอกลักษณ์มีดของหลวงพ่อรุ่งนะครับ การเล่นลายบนใบมีดนะครับ มีลักษณะเขาเรียกว่า เล็บจิกเล็บคว่ำเล็บหงายนะครับชัดเจนมากๆ สันมีดมีความหนานะครับแล้วก็มีตะกรุดโทน นะครับ ที่เรียบไปกับสันมีด ถือว่าเดิมๆคลาสสิกนะครับ นานๆทีที่ จะได้มีดเก่าที่ธรรมชาติสัมผัสพิจารณาแล้วก็ ชัดเจนนะครับ ก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ศึกษาร่วมกัน นะครับเพราะว่า แต่ละเล่มที่ผมมีโอกาสได้พบเจอมาก็ ถือว่าเป็นมีดแบบบ้านๆนะครับ โดยเฉพาะมีดของหลวงพ่อรุ่งนี่ก็ถือว่า หลวงพ่อรุ่งท่านมีโรงตีมีดที่วัดหนองศรีนวลเลย นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับตามนี้เลย นะครับก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เนี่ยการเข้ามีดแน่น กันไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนนะครับ นี่ปึกมากๆนะครับก็ลองพิจารณาดู นะครับ ถือว่า เก่าเก่าถึงยุคนะครับ เนี่ยทุกท่านก็เมื่อได้เข้ามาดูได้เข้ามาชมแล้วก็ นะครับนี่แหละประกอบการพิจารณาการศึกษาเกี่ยวกับมีดนะครับ เราต้อง มีดยุคต้นนะครับที่ดูง่ายอย่างนี้แหละ นะครับผมก็พยายามนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ศึกษา นะครับมีดที่ประกอบไปด้วยธรรมชาติเดิมๆทุกอย่าง ความแห้งของโลหะ ทุกอย่างนะครับนี่แหละมนต์เสน่ห์ถือว่า มาเต็มนะครับ เป็นมีดแบบบ้านๆนะครับเพราะว่า เล่มนี้ผมก็ได้มาจาก บ้านเก่าครับแถวหมู่บ้านหัวหวาย นะครับ เพราะว่าเดิมๆแล้วหลวงพ่อรุ่งสมัยท่าน บวชใหม่ๆท่านก็จำพรรษาอยู่ที่ วัดหัวหวาย นะครับ เนี่ย ก่อนที่ท่านจะย้ายไปที่วัดหนองศรีนวลนะครับในสมัยนั้นก็เขาเรียกว่า มันกันดารแห้งแล้งนะครับ น้ำไม่ค่อยจะมี เขาเรียกว่าอดอยากกันหลวงพ่อก็ได้ไป ดูนะครับ แถวหนองสีนวลถือว่าเป็นหนองที่ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เขาเรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับเมื่อท่านไปพิจารณาแล้วก็ จะมีนกเขานะครับหลายตัว บินโฉบลงไปลงมาก็มีตัวหนึ่งที่ สวยงามนะครับ ขน สวยเป็นสีนวลๆนะครับ สวยน่าแปลกหลวงพ่อรุ่งท่านก็จึงได้ตั้ง หนองน้ำตรงนี้นะครับว่าเป็นหนองสีนวลแล้วก็ได้อพยพ ชาวบ้านไปประมาณสามสิบครัวเรือนนะครับช่วงนั้น ก็ได้ ติดตามหลวงพ่อไปนะครับแล้วก็ไปสร้างวัดวา อารามต่างๆพัฒนาขึ้นมาจนมีความเจริญ จนมาถึงปัจจุบันนะครับ นะครับนี่แหละวันนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสนำ ศาสตร์ของพ่อรุ่งนะครับ มาให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันได้พิจารณากัน นะครับเล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มที่มีความสมบูรณ์สวยงาม มีความแข็งแรงแข็งแรงนะครับ การเข้ามีด ก็ แน่นมากๆนะครับ เป็นไซส์เล็กๆที่สะดวกในการพกพา นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจอย่างไรก็ลองทักเข้ามานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกัน นะครับ มันจะได้สะดวกในการ แชร์ประสบการณ์นะครับเพราะว่าบันทึก ไลน์ ก็จะเด้งขึ้นทันที นะครับ พี่น้องท่านใดที่ ได้มีดมาหรือว่าต้องการ มาเล่าเรื่องราวนำสิ่งดีๆมาแชร์ประสบการณ์ให้ กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับได้ฟังได้ชมกันก็ ส่งเข้ามาได้นะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย นี่แหละครับก็เหมือนที่ผมบอกเนาะ มีโอกาสก็ จะมารีวิวทำคลิปให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันอย่างทันที นะครับ เนี่ย ก็ตามนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอแต่ละคลิปก็ ประมาณ สิบนาทีนะครับ ก็จะพยายามกระชับเวลาให้มากขึ้นนะครับก็ ให้เข้ากับตามยุคตามสมัยนะครับเพราะว่าบางทีบางท่านก็อาจจะมีเวลาเข้า มาดูบ้างไม่มีบ้างอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เขาเรียกว่า นานาจิตตังนะครับโดยเฉพาะวัตถุมงคลแล้วก็ถือว่าเป็นความเชื่อความรักความศรัทธาส่วนบุคคล นะครับผมก็ไม่สามารถที่จะบังคับใครได้ นะครับ เพราะว่า วัตถุมงคลนี้ก็เหมือนที่ผมก็ต้องเน้นเลย เราก็รักเราศรัทธานะครับ ถ้าเราศรัทธาทุกอย่าง ศรัทธาปาฏิหาริย์ก็ย่อมเกิดนะครับถ้าไร้ศรัทธาก็ไร้ปาฏิหาริย์ นะครับนี่แหละหลวงพ่อท่านก็ได้กล่าวไว้นะครับ เอาละนะครับก็สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์ มีดหมอก็ ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้อง ทุกท่านครับ